สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ MR.TRI JUNIOR Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Stick Man Warrior เอ้ย ขึ้นมาทำไม เราจะ continue level 1 กันเลยครับผม ไปเริ่มกันเลย 3 2 1 go ผมเป็นตัวสีเขียวนะครับ ใครงงก็ เกมนี้ออกแนวจะกวนทีนหน่อย โอ้ย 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 จะตายแล้วเนี่ย อ้าว เอาเข้าไป ด่านแรกๆมันก็จะง่ายตามหลักเกมนั่นแหละครับ อ้าว ตายเลย เอาใหม่ ใหม่ 3 2 1 go ไป ไป ตีดิ เอ้า ไม่ตีอะ เอ้า ตายแล้ว 3 2 1 go เอ้า ไม่ผ่านกูไม่เลิกอะ เอาเข้าไป จะชนะหรือว่าจะแพ้ เย้ ชนะ เอาก็ขอจบรายการที่นี้ครับ สวัสดีครับผม